ทีเด็ดคนเปิดก็ลองที่แหละ
อืมลองหมดแหละ
คนเปิดยางก็รอต้นยางก็งาม
คนเกิดเกิด
เออ ที่เป็นไงเนาะ ต้นยางงามเหมือนคนเปิดก็เลยรอ
ไม่ต้องพูด
น่ะฝีมือคืออย่างนี้ กะที่หนึ่งละติ
แต่ที่หนึ่งอะครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งดูหุ่นผู้ซักล่องให้ ทายผู้ซักล่องด้วยจ้ะ
เออต้นใดต้นใดอยู่ในป่าบ่เอาเนาะ เอาสิมาถ่ายหยัง บ่เคยเห็นดอก
บ่บ่เคยเห็น เคยเห็นคนซักร่อง
เออ
ฝีมือรถคนซักล่อง
เออแล้วแต่ซักไปนะ ไป เออ เบิ่งอัน บ่บอกความตัวมันฟังหรอ
<laughs> มีความส่วนนำบ่
ไว้ เกือบยุ่งหามตัวไม่นอ
หินก็ไปอยากได้หินพุ่งออก
<laughs>
เริ่มที่สอนที่เกิดยาง
อ่า
มาวัดมาคืบหนึ่ง ต้นยางต้นหนึ่งแบ่งสามต้นมันน้อย แบ่งสามส่วน จะคอยลากมาเอียงมาสี่สิบห้าองศา
อ๋อทำเซียนเหมือนเรียนมา
กะที่หนึ่งแหละ
พนักงานเก็บไม้ <laughs>
<laughs> จะได้นะ
แต่ถ่ายแล้ว ไม่ทันแล้ว
ไปไปพอแล้ว
ผู้กินเจ็บน่ะ
ฮะ
คนกินเจ็บนั่นน่ะ
เอาอยู่ห้องเนี่ย
ฮะ แล้วยัง กลับมาอีกรอบนึง
อ้าหล่อนะคะเนี่ยหล่อ
เขาบายแล้วคุณต้นนั้น
ดีแล้ว
โอ้ย
กล้าล่ำหนากูวะ
เอาคือหล่อเถอะคะ
หมด
มีแฟนหรือยัง
บ่บ่มี เมียบ่ให้มี
เอา
ฮะ ฮะ บ่เก็บไว้โลดจะได้บ่รู้จักเก็บไว้ ต้นยางอ่อนเด้ต้นนี้ ต้นนี้ ต้นหยังวะ
เอาออกโลดถ้ามันเครื่อง
จะว่าต้นหยัง
ไม่รู้ปะ
คือต้นไหน ต้นบ่หักออกมันต้นกระจม เอา ไม่ต้องเอาผ้ามาฟันหน่อย
โจมตัวเดี๋ยวเดี๋ยวสิตำบาดเจ้าของ พอแล้วจอยพอแล้ว
ใครกัน เพื่อน ไปบ้าน ไปบ้าน